สวยมากลูก น้องสาว
เป็นครั้งแรกที่เธอเพิ่งเคยถ่ายกับพลาสติกเลยแล้วแบบพอออกมาดูมามัน Fashion ว่ะงานศิลปะ MintZogZag
สวยมากลูก น้องสาว สวยขนาดนี้ดีจะขนาดไหน
ค่ะเนเน่นะคะมาถ่าย Mint Magazine ค่ะ volume ที่ 20 คอลัมน์ Mint Talk นะคะ
วันนี้ถ่ายเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ถ่ายเป็นไงมั่งเลิศปังปุริเย่ใช่ ก็เป็นแนวที่เน่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ แต่ว่าเน่ชอบมากเลยมันดู Fashion มากค่ะ แล้วก็ ชอบทุกลุคเลยเอาจริงๆ ใช่ค่ะ ก็รอดูภาพออกมาเป็นยังไง
เมื่อกี้เห็นโดนแรปด้วยพลาสติกเป็นยังไงบ้างชอบไหม
เป็นครั้งแรกที่เธอเพิ่งเคยถ่ายกับพลาสติกเลย แล้วแบบพอออกมาดูมามัน Fashion ว่ะงานศิลปะชอบค่ะ
เอาวันนี้ป่วย
ป่วยใช่เราตัดเสียงได้ก็ป่วยมา <laughs> เสียงเป็นเป็ดเลย
แต่ว่าขนาดป่วยยังสวยเลย
ขอบคุณค่ะก็ไอเฉยๆอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ได้เป็นอะไรนะ <laughs> ค่ะ ก็ทุกคนสามารถดูวิดีโอเบื้องหลังได้ที่ MintZogZag นะคะ ค่ะวันนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามเน่ได้ที่ Mint Magazine volume ที่ 20 นะคะ คอลัมน์ Mint Talk ค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเพลงในเพลงจีนนะคะ ที่จะออกมาชื่อเพลง So Why ค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่เน่แต่งเองเหมือนกัน แล้วก็จะมีเพลง All to Myself เหมือนกัน ที่เป็นเพลงที่แต่งเองเหมือนกัน แล้วก็มีรายการช่วงค่ะ ฝากติดตามด้วย แล้วก็มีซีรีส์ค่ะ ซีรีส์จีนนะคะ ก็แปลไทยว่ารังใหม่ค่ะ ภาค 2 ค่ะ ก็จะออกมาปีหน้าเหมือนกันก็ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ